ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราในช่อง Primulass กันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคนปี 2020 ที่ผ่านไป อยากจะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ปริมเนี่ยภาคภูมิใจมากๆ เพราะว่าปริมเนี่ยได้อำลานะเพื่อนๆ หน้าปรุหน้าพังหน้าสิวของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเป็นความว่าแบบเฮ้ยหน้าดูสุขภาพดีขึ้น หน้าแบบสิวไม่ค่อยขึ้นนะ แล้วก็มีความฉ่ำ glow เด้งมากขึ้น ในต้นปีนี้เนี่ยปริมก็เลยอยากจะเอาคลิปนี้มาเป็นคลิปแรกเลยเพื่อนๆ ก็คือปริมเนี่ยจะรวบรวมสกินแคร์ที่ใช้แล้วชอบจริงๆนะเพื่อนๆ ภายในปี 2020 คัดมาเฉพาะตัวเด็ดดวงเลยเพื่อนๆ 8 ตัวด้วยกันนะ ก็จะมีตัวไหนกันบ้าง ใครพร้อมฟังแล้วขอ1ไลค์นะเพื่อนๆ แล้วไปชมกันเลยจ้า ตัวแรกนะเพื่อนๆ มาเริ่มต้นกันที่น้องตัวนี้เลยจ้า L'Occitane Immortelle Oil in Serum นะจ๊ะทุกคน ตัวนี้น้องเขาเป็น Pre Serum ใช้เป็น step แรกก่อนลงสกินแคร์ขั้นอื่นๆ จะช่วยเสริมให้สกินแคร์ที่เราใช้ใน step ถัดไปเนี่ยเห็นผลมากยิ่งขึ้นจ้า มาดูกันที่เนื้อสัมผัสก่อนนะทุกคน เนื้อสัมผัสเนี่ยมันก็จะมี oil ใช่ไหมแล้วก็จะมีเม็ดแคปซูลเป็นเม็ดแคปซูล น้ำมันหอมระเหยจากดอก immortelle อยู่ภายในขวดขวดนี้ เขาเคลมมาว่าในขวดขวดหนึ่งเนี่ยมีเม็ดแคปซูลเม็ด bubble อันนี้เนี่ยมากกว่า 3,000 เม็ดเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็ตอนเราใช้งานนะเราก็จะบีบประมาณ 2 ปั๊มนะแล้วก็ทาลงไปบนหน้า ตัวนี้ คืออยากจะบอกว่าสาวหน้ามันอะต้องเป็นอะไรที่ I love มากๆ เพราะว่ามันเป็น oil ที่เหมาะกับสาวหน้ามัน หรือว่าสาวผิวผสม สาวผิวผสมขาดน้ำสาวผิวมันขาดน้ำเชิญตัวนี้เลยจ้ะทุกคน
Okay.
เพราะว่าน้องเขาเนี่ยซึมหายไปกับผิวหน้าแบบหมดเลยอะทุกคนแบบดีมากๆ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันส่วนเกินไว้บนผิวหน้าใครที่กลัวว่าเอ้ยใช้ oil แล้วจะมีสิวอุดตันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะจะทำให้หน้าเราเนี่ยยิ่งเป็นสิวหรือเปล่า ผิวเรายิ่งมันหรือเปล่าอยากจะบอกว่าตัวนี้เลยทุกคนจะไม่พบกับปัญหานั้น น้องตัวนี้เนี่ยเขาก็มีกลิ่นที่แบบหอมอ่อนๆหอมแบบธรรมชาติธรรมชาติหอมดอกไม้ดอกไม้ หอมมากๆนะหอมผ่อนคลายมาดูกันที่ผลลัพธ์หลังจากการใช้งานนะส่วนตัวปิมแล้วปิมรู้สึกเลยว่าผิวปิมแข็งแรงขึ้นมากๆ สิวเนี่ยขึ้นได้ยากขึ้นแล้วก็ผิวหน้าเราฟูขึ้นมากๆ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะทุกคนทำให้รูขุมขนเราเนี่ยมีความเล็กลงนิดนึงด้วยนะถามว่าน้องตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเหมาะมากๆกับสาวที่มีผิวมันผิวผสมและอยากลองใช้ oil นะใครที่กลัวว่าเฮ้ยใช้ oil แล้วสิวตันขึ้นแน่เลยสำหรับตัวนี้นะไม่เกิดปัญหานั้นแน่นอนทุกคนเพราะว่าน้องเขาซึมหายไปหมดเป็น oil ที่เนื้อบางเบาที่สุดที่ปิมเคยใช้มันเลยก็ว่าได้นะมาดูกันที่ราคานะทุกคนปิมได้ตัวนี้มาจาก IG นะเดี๋ยวปิมจะทิ้ง IG ไว้ให้นะตัวนี้ปิมได้มาราคา 2,700 บาทนะ ตัวถัดไปเลยนะเพื่อนๆเป็นครีมซองตัวเดียวในกลุ่มวันนี้ที่เราจะเอามาบอกต่อเพื่อนๆกันนะทุกคนนั่นก็คือน้องตัวนี้เลยจ้า smooto aloe-e snail bright gel นะทุกคนตัวนี้เป็นเจลว่านหางจระเข้ที่มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้มากถึง 99.5% กันเลยทีเดียวนะทุกคน และเขาเนี่ยก็ผสมวิตามิน E เพื่อช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะรอยสิวต่างๆแล้วก็ผสมกับเมือกหอยทากนะที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ลดสิวอุดตันนะแล้วก็สุดท้ายนะก็จะมีไฮยามาอยู่ในน้องตัวนี้ด้วยที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะทุกคนเอาจริงๆคือหนียังไงหนีไม่พ้นจริงๆสำหรับสาวหน้ามันสาวเป็นสิวง่ายสาวผิวแพ้ง่ายหรือใครที่ไปทำเลเซอร์มาหรือใครที่ออกไปแบบออกทะเลบ่อยๆนะสำหรับปีที่แล้วเนี่ยปิมไปทะเลก็ค่อนข้างบ่อยอยู่แหละแล้วก็ผิว burn จากแดดจากการเลเซอร์เยอะมากๆปีที่แล้วเป็นปีที่ปิมได้ลองเจลว่านหางจระเข้เนี่ยหลายแบรนด์มากๆสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องยกมงให้น้องตัวนี้เพราะว่าน้องเขาแบบผสมสารสกัดอื่นๆมาด้วยแล้วก็มันค่อนข้างเห็นผลกว่าตัวอื่นเนาะแนะนำมากๆนะเพื่อนๆตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อสัมผัสของน้องตัวนี้กันเนื้อสัมผัสของเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็น เจลใสๆนะสีเขียวอ่อนซึ่ง หอมผ่อนคลายมากๆเพื่อนๆแบบ หอมผ่อนคลายมากๆอ่ะแล้วก็น้องเขาเนี่ยซึมง่ายมากๆด้วยนะแล้วก็ใครที่ผิวแพ้ง่ายกลัวว่าเฮ้ยตัวนี้เขาจะใส่แอลกอฮอล์มาด้วยหรือเปล่าสาวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมอยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์มานะจ๊ะสำหรับสาวที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้เลยเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยปีมาเห็นว่าเขาแอบใส่เนาะพวกแอลกอฮอล์ลงมาในเจลว่านหางจระเข้ด้วยแต่สำหรับตัวนี้ก็คือไม่มีนะจ๊ะ ผลลัพธ์นะเพื่อนๆหลังจากที่เราเนี่ยได้ใช้งานเจ้าน้องตัวนี้มานะเรารู้สึกเลยทุกคนว่าตัวนี้ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยใสขึ้นมีความแบบเด้งดึงเต่งตึงฉ่ำน้ำมากยิ่งขึ้นเลยนะแล้วก็2เลยเนี่ยจะช่วยทำให้รอยดำรอยแดงจากสิวของเราเนี่ยลดเลือนลงไปได้มากๆน้องเขาจะช่วยฟื้นฟูผิวใสนะทุกคนแล้วก็ใครที่นอนดึกๆหน้าโทรมเนี่ยใช้เจ้าน้องตัวนี้ไปรู้สึกว่าหน้ามันมีความแบบ fresh ขึ้นมากๆเลยนะหลังจากการที่เราใช้เจ้าน้องตัวนี้แล้วเนี่ยเราแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นหรือว่าใครที่จะต้องแบบไปเลเซอร์ผิวเนาะไปเลเซอร์ขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่ออกแดดแบบออกแดดแรงๆน้องตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้ใช้มากๆเลยนะเพราะว่าจะช่วยลดอาการ burn อาการแสบของผิวได้ดีมากๆเลยมาดูกันว่าน้องตัวนี้เหมาะกับใครก็อย่างที่บอกไปคือทุกคนควรมีติดบ้านนะเป็นเหมือนแบบยาสามัญประจำบ้านไปแล้วเนาะสำหรับเจลว่านหางจระเข้แล้วยิ่งเหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายด้วยเพราะอย่างที่บอกไปว่าน้องเขาไม่ผสมแอลกอฮอล์นะจ๊ะราคา 49 บาทสามารถหาซื้อได้ที่ 7-11 ทุกสาขาจ้า ตัวที่ 3 นะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยก็เคยบอกไปแล้วในอีกคลิปหนึ่งนะว่าเป็นตัวที่ปริมชอบใช้มากๆนะนั่นก็คือน้องตัวนี้เลยจ้า Puricas Dragon Blood Scar Gel นะจ๊ะทุกคนเป็นเจลแต้มสิวที่ปิมรักมากๆอย่างที่ปิมบอกไปว่าปิมเนี่ยจะใช้สลับกับตัว Kiehl's Dark Spot นะแต่ตัวนี้เนี่ยก็มีความว่าถูกกว่าไงด้วยความที่ว่าเห็นผลลัพธ์เท่าๆกันนะแต่ว่าน้องตัวนี้ถูกกว่าถามว่าทำไมต้องใช้สลับกับตัวKiehl's Dark Spot นะเพราะว่าพอใช้ตัวนี้ไปสักพักหนึ่งอย่างเช่นแบบใน 3 เดือน 2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มแบบประสิทธิภาพมันเริ่มจะ drop ลงใช่ไหมเราก็เลยจะต้องสวิตช์กลับไปใช้เจ้า Kiehl's Dark Spot ตัวนี้ปิมสามารถพูดได้เลยว่ามันเป็นครีมลบรอยแผลเป็นลบรอยดำรอยแดงจากสิวที่ดีที่สุดเลยนะเพื่อนๆเมื่อเปรียบเทียบกับราคาแล้วเนี่ยราคาย่อมเยาวกว่าตัว Kiehl's Dark Spot มากๆในการที่ว่าน้องเขาให้ผลลัพธ์พอๆกันนะมาเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนะทุกคนเนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นแบบเจลใสๆนะเพื่อนๆออกสีส้มๆหน่อยๆนะซึ่งตัวนี้เนี่ยทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยสามารถแต่งหน้าทับไปได้เลยผลลัพธ์หลังจากการใช้งานจริงนะปิมรู้สึกว่าใช้แบบเพริก้าตัวนี้เนี่ยภายใน
Okay.
7 วันเท่านั้นเพื่อนๆก็เริ่มเห็นแล้วนะว่ารอยดำรอยแดงจากสิวของเราเนี่ยลดเลือนลงไปแต่จะเห็นผลแบบชัดๆเลยเนี่ยประมาณ 14 วันมันก็คือจะหายไปเลยก็ค่อนข้างแนะนำมากๆทุกคนใครที่เป็นสิวอุ้ยรอยแผลไม่หายสักทีใช้ตัวไหนดีถามพี่ปิมก็คือใช้ตัวนี้เลยแล้วตัวนี้เนี่ยสำหรับในความรู้สึกปิมนะปิมรู้สึกว่ามันอ่ะค่อนข้างอ่อนโยนด้วยนะอ่ะสำหรับราคานะทุกคนตัวนี้8 กรัมนะ290 บาท ปิมได้มาจากที่watsonนะหรือว่าใครเนี่ยอยากได้ไซส์ใหญ่ 20 กรัม 690 บาท ไม่รีรอนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ตัวที่ 4 เลยดีกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ปริมเนี่ยชอบใช้มากๆนะในปี 2020 เพราะว่าน้องเขาเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่แบบค่อนข้างเกินคาดมากๆนะในราคาที่ถูกมากๆนั่นก็คือน้องตัวนี้เลยจ้า Cerave Facial Moisturizing Lotion ปริมเคยได้ยินหลายๆคนที่เป็นสิวนะเพื่อนๆพูดกันว่าแบบเฮ้ยเป็นสิวเนี่ยเราไม่ควรใช้ Moisturizer เราควรที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยแห้งเพราะว่าสิวเนี่ยจะไม่ขึ้นถ้าผิวเราแห้งอันนี้อยากจะบอกว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างผิดมากๆเลยนะทุกคนใครที่เป็นสิวอยู่หรือว่ารักษาสิวอยู่ใช้สกินแคร์รักษาสิวอยู่แล้วไม่ยอมใช้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยอันนี้แหละเพื่อนๆคือสาเหตุที่ทำให้สิวเราเนี่ยขึ้นซ้ำซ้อนนะทุกคนเพราะว่า skin barrier ของเราไม่แข็งแรงนั่นเองนะเลยทำให้เกิดสิวซ้ำๆซ้อนๆนะถึงแม้ว่าเราจะใช้แบบผลิตภัณฑ์รักษาสิวมาโดยตลอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เนื้อสัมผัสของ Cerave ตัวนี้นะทุกคนเนื้อสัมผัสเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสีขาวขุ่นนะทุกคนแล้วก็ มีความว่าซึมง่ายลื่นนะทุกคนทาง่ายแล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้บนผิวหน้าและผลลัพธ์หลังจากที่ปริมใช้งานเจ้าน้องตัวนี้มาแบบหมดไปประมาณ2หลอดแล้วก็คือว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นฟิล์มเคลือบผิวเลยทุกคนครีมของเขาเนี่ยซึมซาบลึกเข้าไปสู่ชั้นผิวของเราเลยจริงๆนะแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความฟูขึ้นแล้วก็ได้รับความชุ่มชื้นแบบจริงๆเลยจากตัวนี้นะผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นตัวที่คุณหมอผิวหนังส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำกันด้วยนะสำหรับราคาเจ้าน้องตัวนี้อยู่ที่648 บาทนะทุกคนปริมได้มาจาก watson จ้า ทุกคนมาต่อกันที่ตัวที่ 5 เลยนะทุกคนตัวนี้เป็น Sleeping Mask of the Year of my life ตลอดชีวิต 24 ปีที่ผ่านมาทุกคนรู้ไหมว่าตั้งแต่ปิมได้มาลองใช้ Sleeping Mask ตัวนี้เนี่ยคือโค่นทุกแชมป์ลานงลาเนก็คือไปพักผ่อนหมดเลยเพราะว่าน้องตัวนี้มันดีเลิศมากจริงๆทุกคนแล้วก็กำลังใช้จะหมดแล้วด้วยนะเดี๋ยวมีการต่อกระปุกถัดไปแน่นอนนะอยากรู้กันไหมว่าคือตัวไหนตัวนี้เลยจ้า L'Occitane Immortelle Precious Sleeping Mask มันดีจนแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันใช้แล้วแบบเห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยนะทุกคนจริงๆพอแบบก่อนนอนใช่ไหมเราทาตัวนี้ปิดจบพอนอนตื่นขึ้นมาเฮ้ยรู้ทันทีเลยว่ามันมาจากตัวนี้ผิวฟูขึ้นมากๆแบบหน้าจากเหี่ยวๆจากโทรมๆจากเหนื่อยๆจากนอนน้อยนะทุกคนมันฟูขึ้นแบบสัมผัสได้เลยแล้วตัวนี้เนี่ยปิมลองเอาให้เพื่อนปิมใช้เพื่อนปิมก็เห็นเป็นเสียงเดียวกับปิมนะว่าตัวนี้มันฟื้นฟูผิวได้ดีมากจริงใครที่นอนดึกแนะนำมากๆน้องตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมเข้มข้นนะจากไฮยาที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและที่เลิศมากๆเลยก็คือน้องเขาเนี่ยฟื้นฟูผิวจากการทำร้ายจากแสง blue light นะเนื้อสัมผัสของเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับออกครีมเจลนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยลื่นอยู่ทุกคนทาง่ายไม่ได้แบบว่าเหนียวเหนอะหนะอะไรมากมายนะความซึมง่ายก็อยู่ในระดับกลางก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างมากด้วยแหละก็เลยอาจจะไม่ได้แบบซึมหายวับไปขนาดนั้นนะปิมรู้สึกว่าตัวนี้นะเหมาะกับสาววัย20ประมาณ 21-22 ขึ้นไปที่การสร้างคอลลาเจนเราเนี่ยเริ่มลดน้อยลงแล้วนะแนะนำนะเพื่อนๆสำหรับสาวๆวัย20
Okay.
กว่าปีถึง 30-40 ปีเนี่ยน้องตัวนี้ตอบโจทย์มากๆปริมได้มาในราคา 3,150 บาทในปริมาณ 50 มิลลิลิตรนะทุกคนก็ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee Premium Store ของเขามาต่อกันด้วย eye cream ที่เราชอบที่สุดในปี 2020 นะทุกคนนั่นก็คือน้องตัวนี้เลยจ้า Huxley Secret of Sahara Eye Cream Concentrate On นะทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นสกินแคร์ฝั่งแบรนด์เกาหลีนะที่มาแรงมากๆในปี 2020 ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ลองมาหลายๆตัวแล้วรู้สึกว่าตัวที่โดนใจเรามากๆเนี่ยก็คือน้องตัวนี้เลยนะทุกคนเป็น eye cream ที่มีส่วนผสมจากน้ำมันสกัดของเมล็ดกระบองเพชรซึ่งทุกคนก็น่าจะพอทราบกันแล้วบ้างว่ากระบองเพชรเนี่ยมันโตในที่ที่แบบว่าไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความ ชุ่มชื้นนะให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆแล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูเนื้อสีครีมครีมสีน้ำตาลอ่อนๆเนื้อลื่นทุกคนทาง่ายมากๆซึมง่ายนะทุกคนแล้วก็มีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์มากๆหอมแบบ ธรรมชาติธรรมชาติอะ
Okay.
ผลลัพธ์หลังจากการใช้งานนะปริมรู้สึกเลยนะทุกคนว่าทุกครั้งที่ปริมเนี่ยตารู้สึกว่าตาดูเหี่ยวนอนน้อยดูซีรีส์เยอะเกินไปโบกตัวนี้ไปเลยทุกคนตื่นเช้ามาก็คือตาไม่บวมเลยสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่า eye cream เนี่ย มันช่วยเรื่องใต้ตาดำถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้บ้างเล็กน้อยเท่านั้นหลังๆมาปริมมาใช้แบบ eye cream ปริมก็ไม่ได้ค่อนข้างหวังเรื่องแบบทำให้ใต้ตาดูกระจ่างใสอะไรขึ้นแล้วแค่ทำให้มันดูไม่โทรมแค่ทำให้มันดูแบบใต้ตาดูฟูฟูขึ้นแล้วก็ดูไม่บวมเนี่ยอันนี้ก็คือถือว่าดีที่สุดแล้วนะตัวนี้ถามว่าเหมาะกับใครปริมรู้สึกว่าเหมาะกับสาววัย20 บวกๆปริมได้มาในราคารู้สึกว่าจะประมาณ 600-700 บาทซื้อมาจาก IG The Beauty Room นะเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ให้นะจ๊ะ มาต่อกันด้วยมาร์คแผ่นนะที่ชอบใช้มากๆในปีที่แล้วนะจริงๆมันมีทั้งแบบถูกแบบแพงแหละแต่วันนี้ขอเอาแบบที่ชอบมากที่สุดนั่นก็คือทาดา sulwhasoo First Care Activating Mask นะทุกคนอันนี้เป็นมาร์คแบบแผ่นที่ใช้ดีมากๆใครที่ชอบใช้ตัว First Care Activating Serum หรือใครที่ชอบใช้ตัว Sleeping Mask ของ sulwhasoo คือต้องลองบอกตรงๆเลยว่าต้องลองมันคุ้มค่าแก่ราคาที่เราเสียไปให้น้องเขามากๆนะเพราะว่าปิมรู้สึกเลยว่าใช้เจ้าน้องตัวนี้เนี่ยลดโอกาสการเกิดสิวไปได้เยอะมากๆและผิวเราเนี่ยจะมีความแบบเต่งตึงดูแบบฟูขึ้นแล้วก็การใช้โสมอ่ะจริงๆอ่ะปิมเคยไปเกาหลีมาใช่ไหมแล้วเคยไปแบบคุยกับชาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกนะว่าที่เขาได้หน้าดีหน้าเด็กหน้าแบบผิวดีกันทุกคนอ่ะเพราะว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับโสมแนะนำมากๆสำหรับคนที่เริ่มมีความว่าสูงวัยขึ้นนะแล้วก็หามาร์คดีๆค่าเสียหายก็อยู่ที่250 บาทตัวนี้ปิมได้มาจากเว็บคอนวีจ้า เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคนตัวที่ 8 น้องตัวนี้เลยจ้า Biotherm Life Plankton My Creamy Peel จะเล่าให้ฟังก่อนว่าที่ได้มาเริ่มใช้เจ้าน้องตัวนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทุกคนจำได้ไหมว่ามีคลิปfavorite กลางปีมั้งที่ปิมเนี่ยเอาสครับตัวหนึ่งออกมาแล้วก็บอกว่าปิมชอบใช้มากนะแต่เสียดายที่เม็ดเขาแอบหยาบนิดนึงทุกคนต้องเบามือในการสครับแต่ด้วยความที่มีวันหนึ่งเว้ยปิมรีบออกจากบ้านมากๆแล้วปิมก็สครับแบบค่อนข้างแรงไปนิดนึงเนาะแล้วทีนี้ทุกคนมันบาดหน้าปิมเว้ยทำให้หน้าปิมเนี่ยเป็นแผลถลอกเลยอะแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยโอเคถ้าเราจะแบบมือหนักขนาดนี้เราควรต้องหาตัวใหม่ๆมาลองแล้วแหละก็เลยทำให้ปิมเนี่ยได้มีโอกาสมาลองน้องตัวนี้นะบวกกับเห็นเขาฮิตมากๆที่เกาหลีนะทุกคนและด้วยความที่เราเนี่ยเป็นติ่งใจเกาหลีอยู่แล้วอะไรที่คนเกาหลีใช้ด้วยความที่อยากหน้าใสเหมือนสาวเกาหลีนะก็เลยลองซื้อมาใช้ดูแล้วปรากฏว่า I love มากๆทุกคนเพราะว่าน้องตัวนี้เนี่ย เป็น gummy scrub plankton นั่นก็คือว่าน้องเขาเนี่ยเป็นสครับที่ไม่มีเม็ดสครับนะทุกคนใครที่ผิวแพ้ง่ายกลัวว่าใช้ไปแล้วจะบาดหน้าหรือเปล่าถ้ามันมีเม็ดสครับอยากให้มาลองน้องตัวนี้มากๆเพราะว่าน้องเขาเนี่ยนอกจากการสครับแบบไม่มีสครับเม็ดสครับแล้วเนี่ยน้องเขายังบำรุงไปในตัวขณะที่เราทำการสครับด้วยนะเพราะว่าน้องตัวนี้เขาก็อัดแน่นมาด้วย Life Plankton มาดูเนื้อสัมผัสกันทุกคนเนื้อสัมผัสของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นครีมขุ่นๆตัวนี้เนี่ยเราจะใช้หลังจากที่เราล้างหน้าและเช็ดหน้าให้สะอาดย้ำนะทุกคนว่าเราต้องใช้บนหน้าที่แห้งเท่านั้นนะและกดเจ้าน้องตัวนี้ไป2ปั๊มนะจ๊ะแล้วก็ทำการสครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้สครับเป็นเวลา30วินาทีนะแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีแบบเม็ดกัมมี่เป็นแบบขุยๆอันเม็ดใหญ่ๆขึ้นมานะทุกคนตัวนี้ทางแบรนด์เนี่ยแนะนำมาให้ใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ได้ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยสะอาดขึ้นมากๆแล้วก็ใช้ครีมบำรุงในขั้นต่อๆไปแล้วรู้สึกว่าสกินแคร์เราเนี่ยลงไปได้ล้ำลึกแล้วก็
Okay.
deep clean มากยิ่งขึ้นราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆมาในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะก็คือ150 มิลลิลิตรเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆจบไปแล้วนะสำหรับคลิปที่สุดสกินแคร์คัดมาแบบเน้นๆด้วยกันนะทุกคน8ตัวที่คิดว่าดีมากๆเพื่อนๆใช้ตัวไหนอยู่บ้างชอบตัวไหนหรือว่ากำลังอยากลองตัวไหนก็สามารถมาคุยกันด้านล่างคอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะสำหรับสุดท้ายนี้นะทุกคนอยากจะขอ <laughs> ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปริมเนี่ยทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะทุกคนมาอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะสำหรับวันนี้นะทุกคนหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะจ๊ะปริมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย